บ๊ายบายพ่อก่อนบ๊ายบาย บายจุ๊บด้วยค่ะ สวัสดีค่ะก่อน บายพ่อจ๋าเรียกก่อนพ่อจ๋า จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ฝากจุ๊บด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้ดารินมาทำอะไรวันนี้ดารินมาทำอะไรพูดก่อน สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ เอาอะไร เอาลูกบอลโอ้ยเอาไม่ได้ ได้แน่ ไม่เอาโยนไปทำไมเนี่ย เอาไม่ได้แล้ว เอาไม่ได้แล้ว เอาให้หน่อยเอาให้ลิ้นหน่อย อันหนูจะไปไหน ว้าย ว้าย เอาใส่ พอยัง เอาบายบายพ่อก่อนบายบาย บายจุ๊บด้วยค่ะจุ๊บ สวัสดีค่ะก่อน บายพ่อจ๋าเรียกก่อนพ่อจ๋า จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ฝากจุ๊บด้วย บายบายไปแล้วค่ะ จุ๊บจุ๊บฝากกดไลค์ฮะ ไปไหน อ๋อ